เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ กับน้องก้อนทีวีครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาจับกาชากันนะ สักนิดหน่อยนะ เนื่องจากอัปเดต patch มานะ เนื่องจากมีคูณ3มานะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะเพิ่งอัพเสร็จเรียบร้อยนะ ใช้กบอัพนะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีฝ่า ตอนนี้ก็มีอีเวนต์คูณ3นะ เนื่องจากอัปเดต patch ใหม่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ patch 4.7.0 นั่นเองนะ เรามาดูกันเลยฮะ กาชาจัดไป โอ้โห มีเยอะนี่หว่า ประเดิมก่อนนะฮะ ปุ๊บ โอ้โห แชมเปญครับผม ตัวนี้นี่ อยากได้อยู่แล้วครับผม ในใจผม ผมจะทำอีกแน่นอนนะ จัดไป แชมเปญ ตัวอะไรต่อมาครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ เราจะไม่กดข้ามนะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงฮะ อาจารย์ สุดยอดจริงๆฮะ ก็ผ่านไป2ตัวก็ถือว่าคุ้มจริงๆฮะ เรามาดูกัน300ดีกว่านะฮะ 1 2 3 โอเค กดแล้วครับผม เนื่องจากอัปเดตแพทใหม่แล้วก็มาประเดิมแพท 4.0.7 นะ เฮ้ย 4.7.0 นะฮะ ขออภัยครับ พูดกลับกัน โอ้โห โอ้โห นี่ตัวเก่านะฮะ ปั๊บ เก่าจริงๆครับผม โอ้โห มงครับ 3ตัวแรกผ่านไปถือว่า ไม่ โอ้โห แชมเปญมาอีกตัวครับผม โอ้โห สุดยอดครับ แชมเปญนะ คุ้มอยู่ โอ้โห แมวก็มาครับ เจอ โอ้โห KSM อย่าเลยครับ ตัวสุดท้ายมั้งครับ ตัวสุดท้ายก็ สุดท้ายจริงๆครับ เรามาดูตัวเลยดีกว่า มีอยู่กี่ตัวเนี่ย ล่าสุดนี่ เรามาดูตัวที่เราได้ใหม่กันทั้งหมดนะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามากดเลือดอันนี้ให้ดูกันดีกว่า นี่ผมเพิ่งอัพแต่เมื่อกี้เลยเนี่ย นี่มาดูกันเลยฮะ จะเป็นยังไงครับผม ฮึด ชอสุดยอดไหมล่ะ ส่วนการอัพเลเวลเนี่ย อัพได้เลยฮะ ดีไม่ดีตันแน่นอนฮะ อยู่กับผมสบายแน่นอนฮะ ปึ๊บ โอเค นี่ฮะ เราก็เลื่อนเลเวลเลยฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ตัวเยอะแยะครับ ล้นด้วยซ้ำ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ฟรี โอเค เสร็จเรียบร้อย เอ้ย ยังไม่เต็มฮะ โอเค โอ้โห นี่เรา มาสุ่มหรือมารีวิวตัวเนี่ย อันนี้ใช้ไปเลยครับ ตัวผมมันจะเต็ม 300 อยู่แล้วครับ เราใช้ไปเลยครับ คุ้มอะ มาปุ๊บเวล 140 เลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเกียร์ทีหลังอะ โอเค รอเดือนใหม่เจอกัน เนี่ยครับ ตัวมันยังเกินแล้ว 301 เนี่ย เห็นไหมฮะ ข้างบนเนี่ยฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย ไม่เป็นไงช่างมันฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ